ตู้ตู่แบบแดง
อืมแต่ว่า
คือบอกว่ามาไกลหรอ
แต่ว่าบ่ได้เอามาใส่
ตัว หาเส้นบ่
ยากมากจัง
อืมว่า
มีโฉนดแล้ว
เขามีการลงจากถนน
มีการลงจากโฉนด
โอ้ตู่
ออกไปหาข้างนอก เป็นยังวิ่นแล้วเลยบริบาบีคิวสั่นมันเป็นมัน
ได้อยู่เด้อ
เอาหางมาให้ลาเนี่ย
อืม
เรียกตำแหน่งอะไรของ
เราหาง
ปวด บ้านบอลก็ดีดีนะลูก
อะไรห้อยคอลงมา ตัว อ่า ตามมาต่อไปลูก
ตุ๊ตู่ วิตามิน
มา ตอนนี้มาหอดแล้ววิตามินข่อย
ตุ๊ตู่วิตามินคนแหม จะเบิ่งบ่
อืม
นี่สิค่ะเขาถึงสิ
มันมาคลิปได้บักหลายล้านแต่ว่าบ่ได้หยัง
ว่าน้ำมันสิบ่เป็นสิ
บ่ บ่ได้เงินจักบาทบ่ได้เครื่องมือก็บ่ได้
โจโจโจ โจจะสั่นบักลอม ต้องให้โจเสียโจกับโจ โจโจน่ะ
ล่าสุดคลิปนั้นได้ล้านกว่าได้ห้าสิบห้าเหรียญ
โจมาซาน
เขาบ่ให้โจเองเขาบ่ให้โจ
ประมาณนี้ล่ะ ล้านกว่าห้าสิบ
น้องไหน
เงินหลายบ่เป็นตาบ่เป็นตาดังกระดังเนาะ
ไม่ของแก้ว
เออมันเป็น
บ้าน
น้องไหน
ว่าไปน้องไหนเขาก็บ่รู้
น้องไหน ไอ้โอ้ยเอาสองเกียร์เหรอน้องไอ้
เขาก็สิไปน้องนั้นมันบ่บี้
ตาน้อย
น้องสีได้อยุบ่ฮะ
ผู้ภาพไปจองหนองเด้อ
จ้า
ไปจองหนองเด้อ
ขาเพิ่นหักแล้วขามาเปลี่ยนให้เพิ่นเนี่ยเด้อ
บ้านตุ๊ตู่สิโล่งแล้ว
น้องน้องน้องปลาปลา
เดือนหา ไปจองไว้ก็เดี๋ยวนี้
จองไว้ก็เดียวนี่เห็นบ่
น้ำอันน้องบ้านตูน้ำก็สิแปดเมตรพุ่นละ
น้องลางน้องลางมันเป็นหนองซึ่ง
บ่
บ่ดีหลายบ่ดีเด้
บ้านโศกโบงอะฉันหาปลา
เออ
มันมีแหน
จนว่าไปว่าเป็นไหม
บัดมือที่บ่ไปได้ละเขาก็ได้ปลากระโหตัวละสามสิบ
แม่นอยู่
เก้าโลสามสิบโล
บัดเขาเอา
ว่า
บัดเขาเอายาไปแหนแล้วก็โหไม่จะบักสาม ติดเนาะ อาหาร แล้วก็โยกแล้วมันตะเบิงงู
เอาก็มีแตะบันว่าเขาบ่ไปเนาะศูนย์บ่มีป่า
ปลาจีนยี่โสกมิจะไปโลหะโล แล้วก็โยกเด้อแล้วมันตะเบิงงู
อะไรยกอย่างหัวตอง
แล้วโจโดดเนี่ย จะทวงจะน้องหลาย
ตะวันก็ถือดีดีเอง
แล้วโจโดด
ตะวันถือดีดี
โอ้ยออกครับทีนี้ออกแต่ท่านจะ น้องเสียงเอาน้ำออกจะเลือดอยู่ได้เนาะบ่อนเนาะ จะว่าบ่ น้องแสงเนี่ย มันเอาน้ำออกก็สิเลือดอยู่ได้เนาะ
ผมว่าได้มาน้ำมูล
พูดแม่น้องเสียงปีเข้าไปน้ำลึกๆนี่ ปลาบึกปลาตอกไก่ปลาลันหลายๆปลาไหว
นี่มันยกผิดเป็นนี้สั่ง
ถามก็ดูมีประโยชน์กับโยกค่อยตั้งจักเรียนบอกสิลูก
กันตัวดาวอยู่
ที่ถือหนักหน่อยให้ถือหลายก็ข่อยโอ้เงียนดังแตกก็นี่ตอนนี้ก็ถือ้มีก็ไม่ที่ติดตา
โอ ย เลือกหลายก็เป็นอย่างเนาะเฮ็ดเส้น
มันก็ตั้งกับเบิกไก่มาหาอีตูมามึงอีตูมันได้อยู่หรอมึงเจ้าด้วย
ไง อ่า
จะอายบ่
แต่มาหาแต่อีตูนี่ล่ะ
ไอ้บอลมึงกินอะไรก็อีตู
หาผู้อื่นก่อน
ถ้าไม่ทุบตาก็คือ
ไอ้บอลดับแล้วตาดีอีตูก็ได้
ปลาเกิดอยู่บ่มีเสียงมันไม่
ดีเส้นพอดีเส้น
เฮ็ดเส้นเล่น ก็ดีเลย
ได้แกะเอาแล้วโต๊ะ
ตัวน้อยตัว
ตัว ทำอะไรใส่
ไอ้ยังจะติดเบ็ดบ่
ว่าไรซ่อมมั่ง
อันนอนอยู่เปรปหนาวเขาหนาวเขา ภาษาว่าปูนอนอยู่แดดเครื่องนึงนี่บ่วะ
อ้วย อ้วยเขามาหมดเลยกับเที่ยงข้างมีรถก็
แต่อีพ่อการนี่คือมามั่งเอาแต่พ่อก็ได้
ตูได้แต่เพี้ยนจะตัวบ่
สอง
พ่อก็มั่งพักเอาเป็น
ตัวใหญ่บ่
สองตัวโล
เป็นพ่อก็ได้
แม่ตัว
เส้นหมู
แอบหันกล้องมาพอดีเนาะ
โอ้ย โอ้ยจะเป็นอยู่หูแหลมค่ะ
อ่า ค่ะ
โอ้ยไปทางเขาโอ้ยตกจ่อย
เมื่อเห็นปลาเข็งนั่นนะแม่เป้าว่าจะแม่เป้าปลาเข็งมาส่งจักสิบโลแน่ปลาผู้สร้างบัตรสั่งเพิงโลโว้ย อ่าได้บัตร
กูว่า ขนาดตาสร้างเหมือนเจ้าบนเขาเซเว่นสร้างมึงรู้จักนั่นแล้ว ร้อยโลพะนะ
ไปเอง
<laughs> อียิงแหม่ อีแบงร้อยสองโลแหม่ แบ่งบอก
ร้อยโลบ่
ขึ้นตั้งกูจนหักแหม่หมู่บ้านนี่แหม่ เฮ้ยกูเงืดไหลาย
โอ้วันเพื่อเอาดีได้ลูก
อีแบงร้อยสองโลแหม่
โอ้แพ้อีแบงค์อยู่สั่น
เออแพ้อีแบงอยู่
เก้าเก้าสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบ
ร้อยอ้ายมึง
หืม
ป้าดกูรู้ว่าป้าดกูเกิด น้ำมือใหญ่ไปหนา
ก็คือผู้น้อยๆใจจอยนึงก็หนักเถอะผู้นี่
อ่า อุ้ยปะบูหลอกว่ะ มากูบ่ทันได้หลอกอยู่ กูลืมคิดพ่อเลย หลักเก้าสิบสิบสิบตั้งแต่
ไปฮัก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 
ยังคะ
ฮัลโหล
ไอ้ที่บ่ค้านบ่
เอ๊ะ
น้องป่าที่เราจะบ้างไปไหนบ่ นี่น้องป่าที่น้องค่ายพี่ บ้านเขาใช่บ้านหยัง
เออโอ้ยนี่คือนั่น
พ่อกับพ่อกูมันหกกินกับพ่อบอก
มันเออมันเข้าไปหาอยู่แล้ว เข้าไปหากินหมูอยู่แล้ว
สองกอง
อุ้ยอุ้ยยังคือย้อนแห้งแท้
ไม่แล้วไม่ได้ซื้อบัตร
เจ็ดบาทแล้วเนาะ เจ๊ให้เราได้เนี่ย
ไปน้ำไปบ่ได้นี่ไก่บัด
แล้วว่า ฉันโบมาฉันโบมาเธอมาปวดมันบอกว่า
เดี๋ยวว่าเป็นหยังถอดผมบ่หมานอยู่มื้อนี้ ปากกูก็แห้งบ่ได้อยู่
ยังมาหนาอีตู่พี่แม่เอง น้องมึงบอกยังมาหนาน้องมึงพี่แม่
แกนมันนั่น
โอ้ปนี้ปนี้ตัวใหญ่ๆเห็นที่มีตัว
นาน จนบ่เห็นปลากิน
พอพอแล้วว่าปนี้ละตัวละโลกแบบนี้
น้ำเปลี่ยน
ตัว ปากมันกูบาอ้วน
เอาคืนคืนคืนไปน้องไหม
น้องไหนอยู่
บักโกแห้งอยู่ไก่คัก
อืม
โกโก้ก็บ่ไปเด้อล่ะปลาจีนมานี่
บอยกีหนังแหง
โอ้ยใหญ่ไปใช่ไหม
เจ้
พ่อบ่มีแขวยำ
นี่หนังแหก อมอยุดจักเดือนนึงว่าจังหยัง
แนวบ้านเพิ่นไปเสียงเนี่ยเนาะลองไปเชือง
นี่ยังกอดตัว
แนวบ้านเพิ่นไปเสียงเนี่ยบ่อื่น
อืม
ไปย่ามเราแตะเนื้อให้จนว่า
อ่า
แนวน้องบ่ปานใดกับเนื้อ
ว่าเปลี่ยนได้เลย
น้ำอะไรแก่นี่
จ้ากำลังไป
อุ้ยมีเห่าแล้วโก้
อาจจะตอนนี้ขนาดที่นั่น
มีเห่าแล้วโก้มีโก้งโดง
คือว่าถือ
น่ะ
ความเจ้าเมดระบเทา
ตัวละเก้าโลกับของมันเลย
ทั้งหมดไม่ได้เกิดอยู่ไสน่ะ
นั่นเด้กระซี่โตไปเด้
โอ้นั่นรอดออกไปแล้วเหลือสามนึงหรอก
ยังมาปากกำลังกิน
ตกหลุมมันจะยุ
แม่เป่าตกหลุมกัน
ไปปาซีขึ้นถึงสามสูงนี่คือสู
ว่านี่ยังไม่ถูกจักตัว
ปะจีนไงก็บอกไว้ลงไว้ให้เนาะจัก จักถุงหนึ่งของมึงดู
อยากได้ตะเพียนนี่นะ ก็สิเข้าเจ้า
ตะเพียนตะเพียนกับบ่ลง
กินปลาบุกปลาตะกี้ว่าสั่นปลาในปลา
ปลาจีนปลา ตัวโลกกับไงเลย
บุกปลา
อืมปลาจีนน้องนี่ไงเร็วๆพอกินหมูเด้
เอาตอนนั้นคือหมองแล้ว
ละมิเขาจะละใหญ่เร็วปีนึงที่ได้อยู่สองโล
โลกกับว่าคงไม่เรียกทีมเด็ก
คนละเม็ดที่เธอ
อยู่หนองนั่นนะ
ปลานั่นได้น้องใส่ห้องยายแก้วเด้ห้องเพื่อน
น้อยหกหกหมองเขาลงมาเต้าเด้ เจ้าของหนองที่ว่ามีหลายจระเม็ด
ไม่ละ
นี่มันห้องยางหนีเขาเลยบ่
พอจะไปจระเม็ดเนี่ย
บอก
ใช่ไว้เขามักไม่ว่ามีบุตรพร้อม
เดี๋ยวมัน